ก็คือตามนี้เลยนะ
ครับผม
เบียร์น่าจะมีแค่1ขวด
มีขวดเดียว
น้ำใหญ่น่าจะมีแค่1ขวด
ครับ
น้ำเล็ก3ขวดน้ำแข็ง3ถัง ข้าวน่าจะมีแค่หม้อเดียว
หม้อเดียวครับ
แล้วก็2ถ้วย
ครับผม
โอเคขนมน้ำอัดลมอะไรไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
ข้าวหม้อเดียวนะคะ40แล้วก็2ถ้วย10 บาทเบียร์ขวดเดียว100 บาทน้ำแดง20น้ำเล็ก30แล้วก็น้ำแข็ง30 บาทสตาร์ทข้างล่างยำสามกรอบ100 บาทยำสามกรอบ100กะเพราหมูกรอบ100แล้วก็กะเพราหมูกรอบ100 บาทคะน้าไม่ใช่กระเฉดไข่แดงก่อน6ทอดมันกุ้ง100นี่ยำปลาสลิด60แล้วก็ต้มเยื่อไผ่8สตออยู่ด้านนั้น100ปูดอง170ยำปลาดุกฟูด้านล่าง100เดียวปลาทับทิม205หอยลาย90กะเพราหมูกรอบ101กะเพราหมูกรอบ101คะน้าหมูกรอบ7คะน้าปลาเค็มด้านล่าง7แล้วก็ไส้ด้านบน70 บาทเยื่อไผ่80โอเคเซตสุดท้าย ใช้อีก70ผักบุ้ง60ปูดอง107กะเพราหมูกรอบ100เดียวซ้อนกันอยู่จะมีทอดมัน120แล้วก็ไส้7เยื่อไผ่8ซ้อนกันอยู่ตรงนี้ยำปลาดุกฟูก่อน101กระเพาะปลา105ยำสองกรอบ100ปลาเจียน120ปูนิ่ม300แล้วก็กุ้ยช่ายเต้าหู้หมูกรอบ80ยำปลาสลิด60หมึกไข่แดง90หัวปลาหม้อไฟ205แล้วก็ด้านล่างหมึก220โอเค เดี๋ยวจะทวนอีกรอบเพื่อความชัวร์
ประเด็นว่าเราไม่ใส่
ถูกไว้ก่อน
เดี๋ยวนะอันนี้ 4,290
ค่ะ
เดี๋ยวให้เจเขาทวนอีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะข้าว
แล้วถ้าทวนอีกรอบมันจะได้ตรงกันไง
จ้าข้าวมาเดียว40แล้วก็2ถ้วย10 บาทเบียร์100 บาทน้ำเล็ก30น้ำใหญ่20น้ำแข็ง30กะเพราหมูกรอบ100กะเพราหมูกรอบ100ยำสับกรอบ100ยำสับกรอบ100กระเฉดไฟแดง6ทอดมัน100เยี่ยมปลาสลิด60แล้วก็สตอ100เยื่อไผ่8ปูดอง107ปลาดุกฟู100เดียวปลาทับทิม25หอยลาย9แล้วก็ไส้7คะน้าปลาเค็ม7กะเพราหมูกรอบด้านนี้100กะเพราหมูกรอบด้านนี้100คะน้าหมูกรอบอีก7เยื่อไผ่8แล้วก็ไส้70ผักบุ้ง60ปูดอง107กะเพราหมูกรอบ100เดียวซ้อนกันอยู่ทอดมัน120แล้วก็ไส้7เยื่อไผ่8กระเพาะปลา105ปลาดุกฟู100ยำสามกรอบ100ปลาเสียน120ปูนิ่ม300ปลาสลิด6หมึกไข่แดง9กุ้ยช่าย8ปลาหัวปลา25ปลาหมึก22
โอ้โห เท่าเดิม 4,290
ขอบคุณมากมากค่ะ
พี่ผมพาพี่ผมมากินเนี่ยมาจากเชียงใหม่เลยสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เจ๊ร้านนี้